อ่ามาดู
อย่าอย่าให้สายหย่อน
มาดูเด็กปั้นนะครับทีมงานเหยื่อฝุ่นนะครับเด็กปั้นนะครับ
ยกมือหันหากล้องเลย
นี่ครับเด็กปั้นเด็ก่ปั้น
นี
เด็กในสังกัดครับกำลังฝึกใหม่
สายจมแน่เลยลงโอ้ได้อยู่ นั่งหลับตั้งนานเลย
นี
แล้วทำไม่เอียงขันอย่างนั้นล่ะเนอะ จับลอกให้มันตรงๆ
ดูนะครับดูด้วยเขาจะเอาได้ไหมวันนี้
แม่ภูมิใจแล้วเนี่ย
บอกที่เมื่อคืนพลาดไปแล้วหนึ่ง ดูนะครับเป็นยี่สกนะครับ
ค่อยถ้ามันยังไม่เหนื่อยก็เล่นกับมันไปก่อนไม่ต้องรีบ เน้นเอาตัว
ที่นี่บ่อสองร้อยไร่บางน้ำเปรี้ยวนะครับผม
โอ้ใหญ่เว้ย
นี่นะครับสภาพไม้
วิ่งเอาโต๊ะฟาดหัวแม่นะ
วันนี้มากับทีมงานเหยื่อฝุ่นนะครับ นี่นะครับมีตัวอยู่มีไซส์อยู่นะครับ
น่าสองโลสามโล
ไม่ต้องไปดูเขานี่ดูของเราก่อนเอาให้เราให้ได้ก่อน
ที่ผายหลอกใจยาวไม่หลอดเลย หลอกยังแพง
เมื่อคืนลอกโดนฝนครับมันจะฝืดนิดนึง อย่าปล่อยสายย่อน งัดมันขึ้นมา งัดเอองัด
โอ้นุ่นนุ่น มึงเล่นจนตาฟื้นแรงอ่ะ ค่อยๆมึงรีบ
ใจเย็นรู้ว่าโดนของใหญ่ใจเย็น
โอ้ถ้าเมื่อคืนมึงเล่นอย่างนี้เป็นนะกูบอกเลยปานินมึงได้แล้วตัวอย่างนะ
เมื่อคืนผิดพลาดเทคนิคบอกเลย ตกใจช่วงช่วงช็อตช่วงช็อต
มันก็เป็นแล้วใช่ป่ะค่อยๆ จับสับเลยเนาะคิดว่าไอโดมั้ง
ดูนะครับว่าเขาจะเอาได้ไหม
แช่น้ำนานด้วยขาเปื่อย
ครั้งแรกของเขานะครับ
นี่อะไรมีคลิปไปแอคก็ได้เนี่ย
พร้อมกับเบ็ดคันใหม่นะครับ แม่สนับสนุน เดินถอยหลังเดิน
เดินถอยหลัง
เดิน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่ยอม
ถ้าปลายอมเดินถอยหลังเลยนะ
ถ้าเห็นหัวลอยเมื่อไหร่เดินถอยหลังไปเลยเดี๋ยวพี่สอนให้ ไอ้ทีนี้ก็ยากเหลือเกินไม่ยอมเลยนะ นั่นแหละ แรงมันหมดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่า จับเชือกหมุนไหม ถึงแล้ว
ถอยหลังมาเออถ้าปลาเข้าถอยหลังมา
ไม่ยอม จะพุ่งออกเดียว
ทางเดียวนะเตาลงมาที่เลย แต่รู้แต่อีก
เดี๋ยวบอกแม่ต่อไปหนูเอาเสื้อแล้วนะ
เออปาดซ้าย ปาดซ้ายปาดซ้าย ถอยหลังมา ถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยมา ถอยมาถอยมา
ใจเย็นใจเย็น
ถอยมา
หมุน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 
ถอยมา
หมุนนิดหน่อยหนู
ถอยมาถอยมา
ดูแก้วด้วยนะเหยียบแก้วนะ
ดูแก้วด้วยนะ
อ่ะ
ไม่ยอม
ถอยหลังมา ถอย
บังคับปลามาหาพี่
ถอย
เวลาปลาจะเข้าอ่ะพยายามเอียงคันมาหาพี่ ที่ผายขากูจมไม่มิดเลยเนี่ย กูไปไหนไม่ได้แล้วหนู
ดูนะครับ จำเดินไปหาปลา
มันเดินไม่ได้มันหนี
ถอยหลังไป
โอ้ยไอ้สัตว์
เอ้ยโอ้โหเขาทำสำเร็จครับ
ใหญ่เว้ย
นี่ครับฝีมือ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
อนนท์
ดูผลงานหน่อย
กดกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
กดไลค์นี่ยกโป้ในนี่เออนี่นะครับผลงานตัวแรกของเขานะครับ
นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่นะครับผลงานตัวแรกของเขา
โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ฝากติด ติดตามนะครับผมเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผม